งานสงกรานต์คนก็จะสงสัยว่ารถไฟฟ้าซึ่งมีจำนวนถึง 60,000 คันแล้วมั้งในประเทศไทยเนาะก็จะไปชาร์จแบตที่ไหนนี่ก็เราก็เคยคิดกันนะสมมติเราจะวางแผนจะไปเที่ยวเชียงใหม่อย่างเงี้ยเราต้องไปชาร์จแบตที่ไหนบ้างระหว่างทางซึ่งนี้เคยมีคำถามอยู่ทีนี้ทางท่าน โฆษกก็บอกมีคนรุ่นใหม่ทำสตาร์ทอัพใช่ไหม สตาร์ทอัพเพื่อบอกเลยว่าสมมติว่าเราอยากจะเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ จะต้องไปแวะที่ไหนได้บ้างชาร์จหรือว่าขณะนี้เหลือแบตเตอรี่อยู่รุ่นนี้เหลือแบตเตอรี่อยู่ 30% ต้องเดินทางไปที่ไหนอ้าวไม่ดิ ช่วยกันสนุกสนุกไม่ไรคนรุ่นใหม่อันนี้น่าสนใจนะครับ ลองดูไหมลองให้น้องอธิบายไหมว่ามันทำงานยังไง
เจ้าของแอปเชิญค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยไม่ต้องเอาเลย
ครับผมนนท์นะครับเป็นตัวแทนจากแอปพลิเคชันสายฟ้านะครับแอปพลิเคชันสายฟ้าเนี่ยมีหน้าที่ก็คือหลักๆเลยครับเรามีหน้าที่เพื่อค้นหาสถานีชาร์จนะครับแล้วก็ช่วยให้ประชาชนที่ใช้รถไฟฟ้าเนี่ยสามารถวางแผนการเดินทางได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นตัวแอปก็จะบอกข้อมูลต่างๆครับ จริงๆอาจจะ demo แต่ว่าจอมัน
ตอนนี้สมมติว่าที่ชาร์จในกรุงเทพในประเทศไทยอย่างนี้ที่อยู่ในแอปแบบกี่จุด
ตอนนี้ข้อมูลล่าสุดครับเรามีสถานีชาร์จอยู่ในแอป 3,858
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับ
จุดหนึ่งบอกจำนวนหัวไหม
บอกครับมีข้อมูลหัวชาร์จโชว์ครับ
ตอนนี้หัวชาร์จทั้งหมดกี่อัน น่าจะเป็นหมื่นหลายหมื่น
ครับโดยส่วนใหญ่ตู้หนึ่งถ้าอย่าง 3,800 3,000 เมื่อกี้ครับเราก็คูณ2เพราะตู้หนึ่งก็จะมีประมาณ2 ถึง 3 ตู้แล้วแต่ผู้ให้บริการ
โอเค แล้วคิดว่าสงกรานต์ที่จะเป็นปัญหาไหมเนี่ยคนที่จะขับรถ EV มุ่งหน้าไปกรุงเทพไปต่างจังหวัดเนี่ยจะไปรอคิวที่ชาร์จแบตเนี่ย
จริงๆถ้าเราวางแผนดีๆครับอย่างใช้ตัวแอปเนี่ยช่วยในการวางแผนเนี่ยผมว่าเราจะลดปัญหาเรื่องการไปชะลอได้เพราะบางทีเนี่ยคนไม่ได้วางแผนไปแล้วก็มุ่งหน้าไปหาอย่างเดียวเลยคือเข้าไปที่ปั๊มมันก็เลยไปเจอหลายๆที่ก็คือไปกระจุกกันอยู่ตรงนั้น
เพราะเวลาเติมไปมันช้ากว่าเติมน้ำมันนะ
ใช่ครับโดยเฉลี่ยประมาณ30 นาที
ทีนี้แอปที่ทำมานานแค่ไหนแล้วครับ
เราเปิดตัวใช้ประมาณครึ่งปีที่แล้วครับ
อะไรคืออุปสรรคสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานด้าน EV ในกรุงเทพที่ต้องปรับปรุง
ตอนนี้ใช่ไหมครับหลักๆอีกหนึ่งอุปสรรคก็คือที่เราทำแอปเราต้องการให้คนเข้าถึงในเรื่องการวางแผนคนอยากจะเปลี่ยนครับแต่ว่ามีความไม่มั่นใจ
เรื่องการชาร์จ
ว่า ชาร์จยังไงชาร์จที่ไหนซื้อมาแล้วคุ้มไหมราคาต่อชาร์จกี่บาท ตัวแอปตอบ
สรุปแล้วค่าใช้จ่ายมันถูกกว่าน้ำมันนะ
เฉลี่ยครับคันหนึ่งเนี่ยสมมติรถเราวิ่งอย่างรถผมเนี่ยรถเป็นน้ำมันอาจจะกิโลละ3 บาทแต่ถ้าเป็น EV เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ70 สตางค์ ก็ถูกลงครับแต่ว่ามันก็จะแลกมาด้วยค่ารถที่อาจจะต้องซื้อใหม่
แพงขึ้นเหรอ
หมายถึงเราอาจจะต้องซื้อรถใหม่แต่ถ้าคนที่ต้องการเปลี่ยนรถอยู่แล้วผมว่าเป็นทางเลือกที่
เรื่อง แต่ตอนนี้รัฐบาลก็ช่วยเยอะนะเรื่องภาษีเลย
ไม่เยอะครับ
กทมกำลังจะทราบนะว่าปี68นะงบประมาณปี68กทมกำลังพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งงบราชการเก่าเราแล้วการตรงนี้เราก็จะนำขับเคลื่อนต่อ
ก็ตก โอเค เพราะว่าโรงเรียนที่เรามีหลักสูตรสอนแต่หัวใจจะต้องหาที่ชาร์จด้วย
เดี๋ยววันนี้จะชวนท่านผู้ว่าไปลองทดลองขับ
แล้วชื่อแอปชื่ออะไรนะ
สายฟ้า
โหลดได้เลย
โหลดได้เลยครับ
แล้วเสียตังค์ไหมใช้แอปเนี่ย
เรามีนโยบายให้ใช้ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่าย
ก็ดีก็เพื่อความสะดวกให้
ใช่
แล้วก็เอาไปใช้ดูเผื่อจะได้วางแผนการเดินทางคือควรจะไปรอที่ชาร์จแบตกัน ยาวเลย นี่น่าสนใจนะแล้วเราขอบคุณมากครับคนรุ่นใหม่ที่คิดสตาร์ทอัพมาแล้วก็ลองแก้ปัญหา แล้วก็ต่อไปก็อาจจะมีให้จองได้อนาคตนะเช่นว่าสมมติที่คิดไอเดียนะขอจองตรงนี้เวลา3
ครับ
โมงแต่ตอนนี้พวกจองชาร์จครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ทำให้วางแผนได้ง่ายขึ้นถ้าจองวิ่งจองได้ที่จอดรถได้ดี โอเคครับ
เดี๋ยวไปลองเตะบอลกัน
ดีว่าจะพาไปเชียงใหม่เลยเหรอ
ว่าปัจจุบันมีแอปให้บริการเราใน
ปัจจุบันแอปให้บริการเฉพาะในกรุงเทพทั้งประเทศ
ให้ทางประเทศครับมีข้อมูลสถานีชาร์จทั่วประเทศครับสามารถใช้งานได้ฟรี
แต่ว่าตอนนี้ก็จะมาแชร์ข้อมูลสำหรับคนที่ใช้ EV ในกทมได้
ได้หมดเลยครับ
เป็นการสนับสนุนจากกทมมากกว่าว่าอย่างน้อยให้วางแผนการเดินทางช่วงสงกรานต์ก่อนเพราะว่าเราเชื่อว่าเทคโนโลยีรถ EV อ่ะตอนนี้กำลังหมกมุ่นว่าจะไปยังไง
ใน Google Map เนี่ยมันมีปั๊มน้ำมันว่ามีที่ชาร์จ EV อยู่ใน Google Map
มีครับแต่ว่าถ้าพูดกันตามตรงคือข้อมูลอาจจะไม่ครบ
เส้นทางไหนที่ดีที่สุดสมมติผมจะไปเที่ยวต่างจังหวัดรถ EV เนี่ยเส้นทางไหนที่มีปั๊ม
ตอนนี้ถนนหลักครับลงใต้ขึ้นเหนือภาคตะวันออกถนนหลัก
มีพัทยาเชียงใหม่ที่สบาย
มีครับสบายแต่ก็จะมีโซนเช่นอย่างแม่ฮ่องสอนอาจจะน้อยหน่อยที่ออกไปเชียงใหม่
แต่ผมขับรถไปเชียงใหม่แล้วไปชาร์จที่ไหนรถเต็มเลยอะเริ่มเต็มเลยนครสวรรค์
นครสวรรค์ครับขึ้นอยู่กับรถถ้ารถทั่วไปใช้สายฟ้าก็นครสวรรค์
มีขับพูดเดียวถึงเชียงใหม่ไหม
มีครับ
นี่เหรอ
มีรถที่แบตใหญ่
อ๋อ น่าสนใจนะครับ
จากที่ผู้ว่าพูดถึงสถานการณ์ของคนกรุงเทพที่ใช้รถ EV ปัจจุบันเป็นยังไงแล้วก็ทางกทมมีนโยบายที่จะรณรงค์ให้คนกทม เพิ่มขึ้นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วผมว่ารถ EV ก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมนะเพราะไม่สร้าง PM 2.5 แต่คือไม่ได้สร้างที่ตัวรถแต่มันจะสร้างที่ต้นทางนะตอนที่โรงไฟฟ้าแต่ว่าโอเคเราใช้รถใช้ก๊าซธรรมชาติก็น่าจะไม่ได้เยอะเท่ากับใช้ถ่านหินจริงๆเราก็อยากจะให้ใช้เยอะๆแต่ว่าผมว่าเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่เราต้องดูคือตัวชาร์จแบตก็ยังต้องดูให้พร้อมว่ามันมีเพียงพอมากน้อยแค่ไหน อันนี้คงต้องเป็นหน้าที่ที่กทมเองคงไม่ได้ลงทุนทำตรงนี้คงต้องอาศัยเอกชน ว่าหน่วยงานอื่นมาร่วมกันตัวอย่างเช่นเราจะเปลี่ยนรถขยะเราให้เป็นรถ EV นะเราต้องให้การไฟฟ้านครหลวงมาติดตั้งที่ชาร์จให้ที่โรงขยะเลยอย่างนั้นผมว่าไอ้เรื่อง ecosystem หรือระบบนิเวศเองก็ยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงอยู่ว่าผมว่าตอนนี้อัตราการเพิ่มของ EV มันสูงมากค่อนข้างเร็วนะดูจากมอเตอร์โชว์ล่าสุดแต่การในตัวหัวชาร์จต่างๆเนี่ยอาจจะยังมีไม่เพียงพอมั้งก็คงต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะต้องเพิ่มตรงพื้นที่สาธารณะเท่าไหร่แต่เชื่อว่าคนที่ซื้อไปบางส่วนก็ชาร์จที่บ้านจะมีหัวชาร์จที่บ้านอยู่แล้วเมื่อเกิดใช้ไปกับทำงานมันชาร์จคืนนึงก็พออยู่แล้วแต่ว่าตรงนี้แหละที่คงเป็นปัญหาแต่ทางเราเนี่ยทางกรุงเทพเองในแง่เรื่องสิ่งแวดล้อมเราสนับสนุนอยู่แล้ว เพราะว่าผมว่ารถ EV ไม่ได้ปล่อยตัวควันพิษออกมาไม่ลดปัญหาเรื่อง PM 2.5 แล้วก็เรื่องก๊าซพิษต่างๆ
ในส่วนของกทมเองที่รถขยะนี้เพราะว่าทุกคนเปลี่ยนมาใช้ EV ก็จริงๆ
ก็พยายามนะต้องค่อยเป็นค่อยไปแต่เรามีรถอยู่ในกทมผมว่าเป็นหมื่นคัน เราต้องคิดถึงว่าท่านโฆษกก็บอกมีวิธีอย่างนึงเอารถของเราเองที่เป็นเครื่องดีเซลเก่ามา convert ให้เป็นรถไฟฟ้านี่แล้วก็มีโรงไอ้ศูนย์ฝึกอาชีพเราซึ่งก็มีการสอนตรงนี้ด้วย แล้วก็อาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์ด้วยมอเตอร์ไซค์ convert จากจักรยานเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอะไรเงี้ยมอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็ทำให้คนเข้าถึงได้สะดวกขึ้นครับ
ตอนนี้คนกทมใช้รถ EV มากขึ้น
ผมเชื่อว่าทั้งสองก็ถ้าเกิดเปลี่ยนรถไฟฟ้าเยอะขึ้นก็น่าจะลดลงได้เพราะว่าถ้าเกิดกทมแหล่งกำเนิดฝุ่นหลักๆก็มาจากรถยนต์สันดาปภายในถ้าเกิดรถเป็นรถไฟฟ้ามากขึ้นก็น่าจะลดได้อย่างรถเมล์ที่มีการเปลี่ยนเป็นเกือบ 2,000 3,000 คันเนี่ยก็ช่วยเลยว่ารถไฟฟ้าไม่ได้ปล่อยควันดำระยะยาวก็ช่วยในการรถที่ใช้น้ำมันดีเซลหรือว่ารถยนต์เก่าก็ต้องหมั่นในการเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็มันจะช่วยลด PM 2.5 ได้แต่ว่าอนาคตเทรนด์ของโลกก็คือ EV นี่แหละจะช่วยเรื่องการปล่อย PM 2.5 ได้มากขึ้น โอเคไปดูกันไหม โหลดแอปยัง ใกล้สุดที่นี่อยู่ที่ไหนใช่ไหม
ก็ให้โทรมาตลอดใช่ไหม
ก็เผื่อกรณีสงกรานต์ว่าใครจะขับรถยนต์ไฟฟ้าไปไกลๆเนี่ยจะได้วางแผนถูกว่าจะเอาไปเติมที่ไหนอะไรเงี้ยเพราะทำให้วางแผนได้ดีขึ้นไม่งั้นเดี๋ยวก็ไปออกันที่จุดๆเดียว ก็ทีนี้ก็ผมว่าก็สนับสนุนคนรุ่นใหม่นะที่ทำสตาร์ทอัพ แอปก็ฟรีนะไม่เสียตังค์นะ
ฟรีค่ะเขาฟรีนี่แหละเลยอยากให้กทมได้สนับสนุนว่าให้คนได้สมัครกัน เพราะว่ามันเป็นที่นั่งค่ะ
เอาให้ผมนั่งเหรอ
ก็นั่งรู้ว่าแบตเท่าไหร่แล้ว
ได้ นั่งไหม
พี่หมูชอบมาก พี่หมูไปดูซิว่าแบตเราเยอะไหม
โอ้ไม่มากเลย
เดี๋ยว
เป็นบุญก้นนะนี่
เป็นบุญกันหมดค่ะ ไปด้วย
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป เดี๋ยวไปเชียงใหม่นะ
เดี๋ยวกลับมาประชุมต่อนะ
ขับรถไปเชียงใหม่
ตอนนี้อาจารย์ก็ได้ เข้าไปในรถนะครับ ไปดูการใช้งานของระบบนะครับ แล้วก็ดูการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันที่ผู้ว่าได้กล่าวไว้ตอนข้างต้นนะครับ อันนี้ก็ทางบริษัทก็ได้สาธิตการใช้งานของแอป สายฟ้านะครับ สำหรับใครที่ใช้รถ EV หรือรถไฟฟ้าอยู่ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันมาใช้กับในระบบของรถของท่านได้เลยนะครับ
ถึงแป๊บเลย
ใช่ก็คือเมื่อกี้ผมเลือกรถที่มีแบตเตอรี่น้อย
อ๋อ
นะครับแล้วเราก็ถ้าอย่างเงี้ยเราต้องเลือกครับถ้าเราจะมาจริงๆคือกดเลยในสายฟ้าเลือกให้สายฟ้าก็จะ suggest นะครับว่าเป็นสถานี
นี่ปัญหานี้เหรอใช่เปล่า
แต่เป็นเล็ก
อ๋ออันนี้รถ
สำหรับ BYD
รถเล็ก
เอาถ้าเกิดรถเทสลาล่ะ
อ่ะเราก็เปลี่ยน ว่า
คุณเปลี่ยนเรื่อง เอาไม่ได้อย่างนี้เราไม่ได้ว่าอะไรดีไม่ดี
เราแค่บอกว่าแต่ละรุ่น
เมื่อกี้รุ่นไม่ได้บอกยี่ห้อรุ่นหนึ่งอันนี้รุ่นหนึ่งอ่ะ
อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่ง
อีกรุ่นหนึ่งอ่ะ
ที่เรานั่งอยู่
แล้วมันมีเหลือ 66% ต่อได้ไหม เอามา100เลยอ่ะถ้า100ต้องไปเจอกี่หน กรุงเทพเชียงใหม่นะไม่เคยรู้นะสองหนได้ไหม
อันนี้ แอปสายฟ้าลองใช้ผ่านไลน์ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ไหม
แอปพังเว้ย
ไม่
พอรู้ว่านี่แข็งแกร่งกว่าเป็นดู
มา
คือเนี่ยเรานั่งอยู่ ว่าเราไปรับ แล้วก็ไม่ได้ ในอนาคต คือว่าเจ้าเราแต่ว่าเราได้การไม่ใช่แค่รถขยะนะ
เรา
ใช่เรากำลังจะเห็นพวกเนี่ยรถบรรทุก
รถเก่า
รถขนน้ำรถคอนเวิร์ตใช่ค่ะรถเก่าของเรา
คอนเวิร์ตใช่ไหม
ที่เด็ก
หาที่ โอเคบอกได้หมดไปถึงไหน
บอกให้หมดไปที่ไหนต้องชาร์จที่ไหนต้องชาร์จเท่าไหร่
โอเค ก็ดีเพราะปั๊มน้ำมันเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วแต่ปั๊มไม่เติมไฟหายาก
ครับมันไม่ได้ตั้งครับมัน
ทีนี้แล้วแอปเรามันจะอัปเดตไอตัว station บ่อยแค่ไหน
เรามีการอัปเดตทุกครึ่งเดือนครับเพราะว่าเราต้องใช้วิธีการ
อ๋อ
research ทำข้อมูลเข้ามาเราไม่ได้เราถ้าเกิดเราอยากได้ต่อตรงนี้เราต้องขออนุญาตจากผู้ให้บริการซึ่งเรากำลังทำเรื่องนี้อยู่
โอเค แล้วปัจจุบันนี้ค่าไฟหน่วยเท่าไหร่เราไปชาร์จตามปั๊ม
เฉลี่ยครับปั๊มจะอยู่ที่1 บาท 50 สตางค์แล้วแต่ให้ผู้บริการเลยครับ
อ๋อ แต่เขาบอกผมก็เอากำไรเยอะเหมือนกัน
อย่างเจ้าเนี้ยก็จะเป็น11
นะ
บาทต่อหน่วย
อ๋อเดี๋ยวบัตรหน่วยเขาบอกเลยว่ายี่ห้อนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยโอเค
แล้วแต่ ใช่ครับ แล้วก็สุดท้ายคือสมมติถ้าเราใช้เสร็จเราสามารถกด นำทางก็จะพาเอารูทที่เราตั้งเมื่อกี้มาแจ้ง
นี่ใช้ Google Map หรือว่าไงหรือเขียนเองอ๋อคือเป็นอีก
ใช้ Google Map ครับ
layer นึงได้เขาอยู่
ใช่ แล้วก็จริงๆตัวแอปจะมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เพิ่งคิดมาล่าสุดครับ ช่วยให้คนเลือกรถ EV ได้ ว่าผมคือเช่นสมมติวันนี้เราคุยกันว่าเราอยากได้รถรุ่นหนึ่ง
อ๋อ เออเออ
ยี่ห้อนี้นะครับเราเดินทางเป็นประจำเช่นลาดบัวราม
เออเออ
อย่างนี้นะก็ไปอยู่ในลาดพร้าว ทุกวันกับอยู่ที่ทำงาน
เออ
ข้อมูลจะแสดงข้อมูลพื้นฐานของรถออกมาเลยว่ารถรุ่นนี้เป็นยังไงสเปคและสิ่งที่สายฟ้าให้มากกว่านั้นคือบอกเลยว่าเนี่ยผมเดินทางเท่านี้ในสัปดาห์ผมต้องชาร์จทุกกี่วัน
เออ
เสียค่าไฟต่อเดือนเท่าไหร่
จำนวนค่าใช้จ่ายให้อะไรเงี้ยโอเคโอเค
ใช่คำนวณให้หมดเลยครับกิโลนึงเสียกี่บาท
โอเค
ก็จะช่วยให้คนเลือกรถไฟฟ้าให้เหมาะกับตัวเขามากยิ่งขึ้น
เขาบอกรถไฟฟ้ามือสองมันราคาตกจริงเหรอ
มีความเป็นไปได้ครับแต่ว่าผมว่ามันไม่ได้หนีกับรถน้ำมันรถน้ำมันก็หมดลง
เหรอ โอเคไม่รู้ เดี๋ยวต้องคิดดูโอเคขอบคุณมากสายฟ้าขอบคุณนะแล้วก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะขอบคุณนะดีครับจะได้สร้างระบบนิเวศที่ทำให้คนใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นแล้วก็สร้างความสะดวกมากขึ้นขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณนะท่านสก
ขอบคุณมากๆค่ะที่มา
โอเคตรงเราไม่ไปเชียงใหม่ใช่ไหม
ครับนี่ก็ได้ ได้ทำการสาธิตแอปพลิเคชันเรียบร้อยครับตอนนี้ผู้ว่าก็ได้ลงจาก
ก็ดีนะไอเดียดี
รถเทสลาของ ที่เข้ามาสาธิตระบบนะครับ
ก็จะได้รอแล้วเสร็จแล้วได้ เอกชนก็เก่งขอบคุณมากเลยนะโอเค
IWB นะคุณผู้ชมฮะแต่ว่าต้องการความร่วมมือนะทุกฝ่าย
นี่เหรอทำด้วยเหรอ
ในส่วนของการพัฒนาเมืองนะครับ
แล้วทำอย่างอื่นไหมนอกจากนี้
ตอนนี้ทำสายฟ้าครับ
อย่าลืมลองที่ชาร์จได้ก็ดี
ครับ
ได้ถูกไหม
จริงๆทำได้แต่ว่าเราต้องคุยกับผู้ให้บริการว่าเขายอม
ได้ เราจะได้วางแผนได้ถูกไหม
แล้วพวกที่ชอบรัดคิวล่ะครับ
แล้วมีรัดคิวด้วยเหรอ
จะมีพวกที่จองแล้วก็คน walk in เนี่ยไปชนกัน walk in เข้าไปแทรก
มี เหรอมีจองด้วยเหรอตอนนี้
ตามแอปที่มันอยู่ตาม ชาร์จไฟฟ้าอยู่แล้วครับมันมีปัญหาอยู่อะไรอย่างเงี้ยสายฟ้าจะแก้ได้ไง
อ๋อ มีวิธีแก้ ไฟฟ้าอาจจะแก้ไม่ได้เพราะต้องให้เจ้าของปั๊มต้องคนแก้
เจ้าของปั๊ม
แล้วก็ มีอะไรไหม เอาแนะนำให้ดีให้ประชาชนฟังหน่อย
ค่ะก็ในฐานะที่กทมเรานะคะอ๋อนฤมลห่วงทรัพย์ค่ะสกเขตคลองสามวานะคะแล้วก็เป็นโฆษกกทมแล้วก็มีความสนใจเรื่องรถ
เอาแนะนำตัวเองหน่อยอยู่เขตอะไร
EV อะค่ะก็เลยได้มีโอกาสนั่งเป็นประธานคณะวิสามัญเปลี่ยนรถราชการเป็นรถ EV อะนะคะก็พอเห็นแล้วแหละว่ากทมเราต้องขยับขับเคลื่อนอยากเป็นเจ้าแรกอยากกทมอยากเป็นเจ้าแรก
ใช่เราอยากเป็นมหานครของ EV
ใช่ค่ะ
เราอยากเป็นมหานครของโซลาร์เซลล์
ใช่ค่ะตอนนี้ก็กทมเราจะ kick off แบบด้วยความรวดเร็วก็คืออยากจะให้มีโอกาสเปลี่ยนรถขยะที่เราเห็นกันบ่อยๆก็ขออนุญาตโปรโมทถึงมันจะไม่ง่ายแต่ก็ตั้งใจเนาะคืออย่างที่ท่านทราบ
โอเค ดูมันไม่ง่ายนะ โอ้โหมัน มหากาพย์
รถขยะเนี่ยเป็นรถที่ปล่อยแก๊ส ที่ไม่ปลอดภัยต่อพวกเราคือPM 2.5เนี่ยเยอะมากต่อวันเพราะว่าเขาต้องเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆตลอดเวลาฉะนั้นวันนี้ถ้ามีโอกาสกทมเราเปลี่ยนได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะ
ตลอด
kick off เป็นเจ้าแรก เราก็จะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ของวงการนี้ในประเทศนี้นะคะแล้วเราก็จะขยับขยายไปเรื่อยๆรถราชการแบบรถ
จะพ่อเจ้าแม่เลย
EV กำลังศึกษารวมถึงการแปลงรถหรือว่า convert นะคะเพื่อช่วยให้ เป็นต้นแบบให้กับภาคประชาชนด้วยเผื่อบางท่านเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากซื้อรถใหม่
โอเค
อยากเปลี่ยนเป็นรถเราก็มีองค์ความรู้
ต้องดูว่าคุ้มหรือเปล่าด้วยนะ
มีอะไรใช่ดูความคุ้มค่าด้วยฉะนั้นก็ขอฝากสภากทมด้วยค่ะเราก็พร้อมผลักดันให้ทาง
โอเค โอเค ได้ครับ
กทมมีแต่เรื่องดีๆค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะแล้วทางเขตเรียบร้อยดีนะตรงได้สะพานก็ร้อยอ่ะ
รอสะพานแล้วก็รอถนนอีกเส้น
โอเค บอกยังไง
บอกท่านไปแล้ว
โอเค
เอาละครับคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายนะ
โอเคขอบคุณนะน้อง
ครับท่านผู้ว่าก็ได้จบการแถลงแล้วก็
ไอเดีย
ทดสอบ แอปสายฟ้าเรียบร้อยครับนี้ก็ผู้ว่าก็จะขึ้นไปประชุมสภาต่อนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับวันนี้เป็นแอดแข่งนะครับผมแอดโจไม่ได้มาครับ ครับผมเดี๋ยววันนี้แอดมินขอปิดไลฟ์ไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
วันนี้ไม่
แอป